สวัสดีครับ วันนี้ มางาน Pro League วันที่2นะฮะ วันนี้เราจะไม่ถาม ว่าเชียร์ทีมอะไรชอบใครนะฮะไม่ถามจะถามว่าไก่คืออะไรเกรียนคืออะไรนะฮะ แล้วตามมาดูกัน อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
Dead ass.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับ แม่งไม่มา มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับคุณอะไรฮะ
คุณจารุป่องครับ
GMTS Backdoor ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ baggings ครับ
GMT bagging วันนี้มาทำอะไรฮะ
มาทำงานครับมาพากย์เกมการแข่งขันครับ
ตอนนี้พากย์ไปกี่เกมแล้ว
วันนี้พากย์ไป 3 เกมแล้วครับ
ได้เจอคาติน่า AI แล้วยัง
ก็ไม่เจอครับดีแล้วครับที่ไม่เจอนะฮะ
ได้เจอคาติน่า AI แล้วยัง
ก็ไม่เจอครับดีแล้วครับที่ไม่เจอนะฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับ
ชื่อครับชื่อตุงตะลุงครับ ลิศครับ
เบบครับ
มิงค่ะ
ชื่อเบสครับ
ชื่อกาฟิลค่ะ
sunwaltz ชอเกเตอร์ครับ
ชื่อบุญครับ
เต้ครับ
แทนครับลีโอครับ
ชื่อมาดครับผม
LL ครับ
รู้จักไก่ไหม
ดูครับ
รู้จักครับ
รู้จักครับ
ไก่ใน L อะ
ใช่ไก่ใน L อะฮะ
รู้จักค่ะผม
เป็น GM หรือเปล่า
ครับไม่ได้เป็นครับ ไม่ได้เป็นและไม่ได้เข้าแล้วก็ไม่ได้ลาออกด้วยครับ
ไก่คืออะไร
ไก่เอาในเชิงไหนครับในเกมกับเลม League of Legends หรือว่าไก่อะไร
ไก่อะไรก็ได้ที่คุณรู้จักอะ
ถ้าไก่ทำอะไรก็อร่อยครับ KFC อร่อยมาก
พวก feeder ฮะ
ไก่ก็พวกแบบเล่นอ่อนๆหรือเปล่าครับแบบเหมือนจะเก่งแต่ว่าไม่เก่งคือแบบ ให้เขาฆ่าตลอดอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับ
อันนี้คือป้ายอะไรฮะ
ที่เขาให้มาเมื่อกี้
มาบูชิให้มาครับ
รู้จักไก่ไหมฮะในเกมเนี้ย
ไก่ก็พอรู้จักอยู่
รู้จักไหมฮะ
รู้จักครับ
ไก่ในเกมนะครับเป็นสรรพนามที่ใช้เรียกคนที่เล่นอ่อนนะฮะ
อ่อนเหรอ
หรือเป็นจุดบอดเป็นพวกทำตัวบ่อไปฟีดนั่งไปจิกแต่คืออ่อนเหมือนไก่ครับไก่เวลาแบบ เหมือนพวกภาษานำพวกโรงเชือดใช่ไหมแบบว่าเขาจะฆ่าง่ายมาก
ฆ่าไก่
ฆ่าไก่
ไก่คืออะไรฮะ
ทอมมี่ทอมครับ
มาจากคำว่าปล่อยไก่
เออใช่นะมาจากคำว่าปล่อยไก่
พวกที่แบบ เวลาเราบอกว่า เอ้ยอย่าพึ่งมันก็จะเข้าอะไร <laughs> ไม่ค่อยฟังอะไรวันนี้
เป็น GM หรือเปล่าฮะ
ไม่ได้เป็นครับ
แล้วเป็นอะไรฮะ
นักพากย์หลงทางมาครับ
มากับ sunwaltz เหรอฮะ
ครับผม
ไก่คืออะไรครับ
เป็นคนที่เล่นไม่เก่งอ่ะ
แค่นี้
แค่นี้แหละกัน
ไก่ในความหมายของผมอะผมคิดว่าไก่น่าจะหมายถึงพวกผู้เล่นที่ ดูแบบ เลเวลอะไรต่างๆมันดูแบบดีไงแต่ว่า ฝีมือไม่เท่า
ชอบแบบทำตัวเกรียนในเกมอะไรประมาณนี้ครับ
ไก่คืออะไรครับ
ในเกมลีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไก่คือพวกที่ แจกครับ เล่นแล้วแจกครับ ไก่เหมือนแบบพวกแบบไก่ป่ะวิ่งมาตอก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 แล้วก็วิ่งมาแบบมาตายอะไรอย่างงี้ป่ะแบบแจกแจกไก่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 อ่อนอะ
แล้ววันนี้ baggings เขาถามมานะเขาถามมาว่า น้องมายคบกับน้องก้าวรู้สึกไง แล้วเกียนรู้จักเกียนไหมฮะ
ก็คงจะเป็นแบบพวก ไม่เก่งแต่ว่าใช้เสียงก่อนโวยวายด่าอะไรอะไรเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เกรียนคือบุคคลที่ชอบทำตัวแบบกวนโอ้ย ไม่ฟังเหตุผลอะไรอย่างนั้นนะ
อย่างคุณอันนี้เกรียนหรือเปล่า
ผมว่าไม่เกรียนนะผมค่อนข้างเรียบร้อยนะคุณผู้ชมฮะ
พวกประเภทแบบ ฆ่าไม่ได้ก็ด่าเขาอะไรเงี้ยฆ่าได้ก็ด่าเขา
พวกที่มีพฤติกรรมออกแนว toxic ทีมครับ
เกรียนผมว่ามันก็หมายถึงพวกผู้เล่นที่แบบนิสัยไม่ดีเช่นพวกที่แบบชอบด่าคนอะไรพวกนี้
ประมาณว่า แบบให้ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วตัวเขาไม่ได้ทำอะไรเลยประมาณนี้ครับ
เกรียนคืออะไรฮะ
เป็นคนที่จะเก่งหรือไม่เก่งก็ตามแต่มีความกวนตีนเยอะ
ปากดี
ระหว่างเกรียนกับไก่เนี่ยจะเอาคนไหนอยู่ในทีม
เกรียนกับไก่แล้วเลือกยากนะ
ถามต่อถามต่อถามต่อถ้าให้เลือกได้เนี่ยระหว่างเกรียนกับไก่จะเลือกอะไรอยู่ในทีม
ขอไก่ดีกว่านะจอนกับไก่อะเลือกอะไรจอนกับไก่เกียนกับไก่
ไก่ดีกว่า
เลือกเกรียนดีกว่าค่ะ
เลือกคนไก่มากกว่าแหละ
ทำไมฮะ
ครับเพราะผมเชื่อว่าบางครั้งนะครับคนที่เขาคนเราเล่นนะมันไม่มีทางที่จะเก่งทุกวันอยู่แล้วครับแต่คนพูดแล้วฟังนะครับก็โอเคนะครับถ้าไม่ฟังเนี่ยจากไก่เนี่ยจะพัฒนาเป็นเกรียนนะครับซึ่งผมไม่ชอบเกรียนผมว่าโอไก่โอเคกว่า
เผื่อมันเก่งแล้วแบบอย่างน้อยมันก็ปากดีด่าต่อไปเลย <laughs> แล้วก็ แต่ก็นำทีมชนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอเกรียนดีกว่าวะคือไม่แน่คือเกรียนอะถึงแม้มันจะปากดีมันอาจจะเก่งก็ได้ไงแต่ถ้าไก่เนี่ยแม่งแจกชัวร์
ผมว่าเกรียนดีกว่าครับ
เพราะอะไรเอ่ย
เกรียนมันเฮฮากว่าครับ
เลือกเกรียนครับ
เพราะอะไรฮะ
เฮฮาไว้ก่อนครับ
โอเคครับ
ครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ผมเลือกเกรียนดีกว่าครับ
เพราะอะไรฮะ
อย่างเกรียนเนี่ยมันพอแบบช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างไก่นี่แบบว่าก็แจกอย่างเดียวเลย
เลือกเกรียนครับมันสะใจดี
ไก่แล้วไก่มันจะฟังเราไงเกรียนมันจะไม่ฟังไง
ขอเลิกเกรียนด้วยครับไม่ไปแจกจนฝ่ายตรงข้ามเกิดนะครับ
ไก่มันแจกมั้ง
ฮะเฮ้ยเกรียนมันก็แจกอ่ะแล้วมันทำเราเสียสุขภาพจิตด้วยดิมันก็เถียงเรากลับไง
ไก่ดีกว่า
ไก่ดีกว่า
ไก่ครับไก่ครับ
เอาเกรียนแล้วกัน
ทำไม
เพราะอะไร
ทำไม
แกล้งด้วย
สนุกดีนะ
มึงคิดว่าเท่เหรอที่มึงใส่แย่กับพวกกูเนี่ย
ก็อย่างที่เคยเจอคนเล่นอ่ะมันก็เกรียนใส่นะแต่มันก็เล่นเก่งอ่ะคือมันบางทีมันไม่มาเกรียนกับเรา มันไปเกรียน
ว่าเล่นไม่เก่งนี่หว่า
ใช่
ไก่นี่มึงคือไก่
คือบางทีเราไม่ได้เกรียนกับเราไงมันเกรียน
งั้นขอเปลี่ยนคำตอบครับเกรียนครับเกรียนครับ
เปลี่ยนเป็นเกรียนก็ได้
สรุปก็เปลี่ยนซะงั้นนะฮะอะไร
ไก่นะครับ
เพราะอะไรฮะ
ไม่ชอบเกรียน อร่อยเลย
อร่อย